สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะเปลี่ยนการลงทุนยากๆ ให้เป็นเรื่องใกล้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่กำลังฮอตสุดๆ ในตลาดหุ้นไทย นั่นคือเรื่องของ DR หรือชื่อเต็มๆว่า Depositary Receipt ครับ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อหุ้นอย่าง Apple NVIDIA หรือ Alibaba แล้ว รู้สึกว่ามันไกลตัว ต้องเปิดพอร์ตต่างประเทศ ต้องแลกเงินดอลลาร์ให้วุ่นวาย แต่วันนี้ประตูสู่หุ้นโลกได้เปิดกว้างขึ้นแล้ว ผ่านสิ่งที่เรียกว่า DR ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่พื้นฐาน ไปจนถึงกลยุทธ์ระดับกูรู เพื่อให้คุณฟังจบแล้ว สามารถกดซื้อหุ้นโลกได้ด้วยตัวเองทันทีครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อ ขอแจกอีบุ๊กเกี่ยวกับการลงทุน DR หากฟังแล้วต้องการอีบุ๊กก็ดูวิธีการขอรับอีบุ๊กได้ที่ description นะครับ ฟังกันต่อเลยครับ มาเริ่มกันที่คำถามยอดฮิตครับ DR คืออะไร ให้คุณนึกภาพแบบนี้ครับ สมมุติคุณอยากกินแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษจากอเมริกา แต่คุณไม่อยากบินไปซื้อเอง ผู้ออก DR อย่างธนาคารในไทย เขาก็จะทำหน้าที่เป็นคนกลาง บินไปซื้อหุ้นตัวนั้นมาให้คุณ แล้วเอามาเก็บไว้ในที่ปลอดภัย จากนั้นเขาก็จะออกตั๋วหรือใบเสร็จมาขายให้คุณในตลาดหุ้นไทยครับ ดังนั้นเมื่อคุณซื้อ DR คุณไม่ได้ถือหุ้นนอกโดยตรงในอเมริกา แต่คุณถือสิทธิ์ในหุ้นตัวนั้นผ่านตัวกลางในไทยครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือคุณใช้เงินบาทซื้อได้เลย ไม่ต้องแลกเงิน ไม่ต้องมีขั้นต่ำหลักแสน และที่สำคัญที่สุดคือ คุณเทรดผ่านแอปสตรีมมิ่งที่คุณมีอยู่แล้วได้เลยครับ หลายคนถามว่าแล้วมันต่างจากการไปลงทุนตรงๆยังไง ถ้าคุณไปลงทุนตรง คุณต้องดีลกับเรื่องภาษีที่ซับซ้อนขึ้นในปี 2026 นี้ แต่สำหรับการเทรด DR ในไทย กำไรที่คุณได้จากส่วนต่างราคาหรือ Capital Gain ปัจจุบันยังได้รับยกเว้นภาษีครับ นี่คือแต้มต่อที่ทำให้นักลงทุนไทยหันมามอง DR กันเยอะมาก ทีนี้มาดูเรื่องที่หลายคนสงสัยครับ ทำไมหุ้น Apple ในอเมริการาคาตั้งหลายพัน แต่ DR ในไทยราคาแค่หลักสิบ คำตอบคือสิ่งที่กูรูเรียกว่า ratio หรืออัตราส่วนครับ เพื่อให้คนไทยเข้าถึงหุ้นแพง ๆ ได้ ผู้ออกเขาจะหั่นแบ่งหุ้นแม่ครับ เช่น 1 หุ้น Apple อาจจะถูกแบ่งเป็น 100 ส่วนในไทย ดังนั้นราคา DR 1 หน่วยที่คุณเห็น จึงเป็นแค่เศษส่วนหนึ่งของราคาหุ้นแม่เท่านั้นเองครับทำให้เราใช้เงินแค่หลักร้อย ก็เริ่มสะสมหุ้นระดับโลกได้แล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังคือค่าเงินครับ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจว่า DR คือการลงทุน 2 ต่อ ต่อแรกคือราคาหุ้น และต่อที่ 2 คือค่าเงิน ถ้าหุ้นแม่ขึ้นและเงินบาทอ่อนค่า คุณจะได้กำไร 2 เด้งครับ แต่ถ้าหุ้นแม่ขึ้น แต่เงินบาทดันแข็งค่าขึ้นมา กำไรของคุณอาจจะลดลง เพราะเมื่อแปลงกลับเป็นเงินบาทแล้วมันได้น้อยลงนั่นเองครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางวันหุ้นนอกบวก แต่ DR ในไทยไม่บวกตาม หรือบางทีบวกมากกว่าปกติ เพราะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ ปัจจุบันตลาด DR เหมือนห้างสรรพสินค้าที่มีของให้เลือกเยอะมากครับ เราแบ่งได้เป็น 3 โซนหลักๆ โซนแรก DR รายหุ้น อันนี้สำหรับคนที่ชอบตัวตึงครับ อยากเป็นเจ้าของบริษัทไหนเลือกเอาเลย ฝั่งอเมริกามีทั้ง Apple APL 80 NVIDIA NVDA 80 Microsoft MSFT 80 ฝั่งจีนมี Alibaba BABA 80 Tencent หรือแม้แต่ค่ายรถไฟฟ้าอย่าง BYD ฝั่งเวียดนามก็มีหุ้นธนาคารหรือหุ้นอสังหาใหญ่ ๆ ให้เลือก โซนที่ 2 DR แบบดัชนี หรือ ETF อันนี้กูรูแนะนำสำหรับมือใหม่ครับ คือการซื้อยกตะกร้า เช่น คุณซื้อดัชนี S&P 500 หรือ Nasdaq 100 NDX 01 ทีเดียว คุณจะได้หุ้นชั้นนำเป็นร้อยๆ ตัวทันที ไม่ต้องกลัวว่าหุ้นตัวใดตัวหนึ่งล่มสลายแล้ว พอร์ตจะพัง เพราะมันกระจายความเสี่ยงให้เราแล้วครับ ส่วนที่ 3 DRx หรือ Fractional DR อันนี้คือน้องใหม่ไฟแรงครับ ความพิเศษของมันคือไม่มีขั้นต่ำ คุณสามารถซื้อเป็นเศษส่วนได้ถึง 0.0001 หน่วย และปัจจุบันเทรดง่ายมาก เพราะมันย้ายมาอยู่ในหน้าปกติของสตรีมมิ่งแล้วครับ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดครับ กลยุทธ์การลงทุน DR ไม่ใช่แค่การจิ้มซื้อตามคำว่าดี แต่กูรูเขาดู 3 เรื่องนี้ครับ 1. วิเคราะห์ภาพใหญ่ Macro ก่อนจะลงเงินในประเทศไหน ดูหน่อยว่าเศรษฐกิจเขาเป็นยังไง ถ้าคุณจะลง DR เวียดนาม คุณต้องดูว่าการส่งออกเขาดีไหม ถ้าจะลง DR อเมริกา ต้องดูว่าดอกเบี้ยเฟดกำลังจะขึ้นหรือจะลง เพราะดอกเบี้ยคือศัตรูของหุ้นเทคโนโลยีครับ 2. DCA versus Market Timing ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำไม่มีเวลาเฝ้าจอ กูรูแนะนำ DCA Dollar Cost Averaging ครับ ออมไปเลยทุกเดือน เดือนละพัน2,000ในพวก DR ETF วิธีนี้จะทำให้คุณได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวติดดอยก้อนใหญ่ แต่ถ้าคุณเป็นสายเทรด คุณต้องใช้ Market Timing ครับ ดูค่า RSI ดูแนวรับแนวต้าน ถ้า RSI ต่ำกว่า 30 แปลว่าคนขายเยอะเกินไปแล้ว Oversold นั่นอาจเป็นนาทีทองในการเข้าซื้อครับ 3. การบริหารความเสี่ยง กูรูต้องเช็คค่า iNAV เสมอครับ iNAV คือราคากลางที่ควรจะเป็น บางครั้งคนไทยไล่ราคา DR จนแพงกว่าราคาหุ้นจริง ๆ ในต่างประเทศ เรียกว่าเกิดพรีเมียม ถ้าคุณไปซื้อตอนพรีเมียมสูง ๆ คุณกำลังซื้อของแพงกว่าชาวโลกครับ ต้องระวังให้ดี
สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคันไม้คันมืออยากลองเทรด วิธีการง่ายมากครับ เปิดแอป Streaming เข้าเมนู Buy Sell ปกติ พิมพ์ชื่อหุ้นที่ต้องการ เช่น พิมพ์ 80 เพื่อดูหุ้นของค่ายกรุงไทย หรือ 01 ของบัวหลวง ใส่จำนวนหน่วยที่ต้องการ Volume และราคาที่ต้องการ Price เหมือนซื้อหุ้นไทยเลยครับ Checklist สุดท้ายก่อนกด Confirm เช็ค iNAV ว่าไม่แพงเกินจริง ดูได้จากเว็บของแต่ละค่าย เช็คว่าตลาดหุ้นแม่เปิดหรือยัง ถ้าเทรดตอนตลาดแม่เปิด ราคาจะนิ่งและเป็นธรรมกว่า และเช็คตัวเองว่าเราซื้อเพราะเราเข้าใจ ไม่ได้ซื้อเพราะความกลัวจะตกขบวนครับ
การลงทุนใน DR คือก้าวสำคัญที่ทำให้คนไทยเป็นพลเมืองโลกทางด้านการเงินครับ เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่หุ้นในประเทศที่มีแค่ไม่กี่กลุ่มอุตสาหกรรม แต่เราสามารถเติบโตไปพร้อมกับนวัตกรรม AI รถยนต์ไฟฟ้า หรือธุรกิจระดับโลกได้ด้วยเงินบาทของเราเอง จำคำที่กูรูชอบพูดไว้เสมอนะครับว่า ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ราคาหุ้นตก แต่คือการที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังลงทุนในอะไร หวังว่าพอดแคสต์ EP นี้จะช่วยให้คุณมีความรู้ มีเกราะป้องกัน และมีความมั่นใจในการเริ่มต้นลงทุน DR นะครับ ใครมีคำถามอะไร หรืออยากให้เจาะลึก DR ตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
กดติดตามด้วยนะครับ กดเลย กดเลยครับ